องค์นี้พี่น้องครับเป็น เนื้อว่านดอกทองนะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองเนื้อว่านดอกทองทั้งสวยมาก ชัดมากนะเหลืองอลามสวยงามจริงๆครับแล้วก็ด้านหลังนั้นก็จะเป็นตะกรุดสลิกาสองดอก ตะกรุดนี่ต้องอยู่ในเนื้อพระนะพี่น้องเพราะว่ากดพร้อมกันเนี่ยมันก็จะเนื้อพระมันก็จะกลืนเข้าไปต้องอมอมตะกรุดว่างั้นเถอะนะฮะ และความคมความประณีตของเกศของอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นรายละเอียดที่เราต้องลงกล้องให้พี่น้องดู นะครับนี่คือพระที่ถือว่าเป็นเกจิร่วมร่วมสมัยนะ สร้างปี สองพัน ห้าร้อย กว่าๆเนี่ย ถือว่าร่วมสมัยมากนี่นี่เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมนะครับเนื้อว่านดอกทองนั้นโอ้โหสวยงามมากๆมีเสน่ห์เมตตามหานิยมอยู่แล้วเนื้อว่านดอกทองเดี๋ยวลงรายละเอียดกันนะครับ สีเหลืองๆแบบนี้ก็จะเรียกว่าสีของว่านดอกทองนะพี่น้องครับ จะมีความงดงามมากด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของ ตะกรุดสาริกาสองดอกนะฮะอย่างนี้เรียกว่าตะกรุดสาริกาสองดอกเลยเห็นไหมครับ จะต้องกลืนนะฮะเนื้อผ้าจะต้องกลืนไปแบบนี้ต้องต้องกลืนไปนะครับ ถ้าเป็นเอามาไว้เอามาแปะทีหลังมันจะเป็นร่องลงไปนะครับความคมของ นี่ครับลักษณะเส้นยันต่างๆตัวหนังสือต่างๆมีความคมนะครับ ขอบจะตั้งขึ้นเล็กน้อยนะครับตั้งขึ้นเล็กน้อย นี่ฮะทางตั้งขึ้น นะครับ ลักษณะเหล่านี้จะแหลมนะครับแหลมมากเลยแหลมปิดนี่ครับเส้นเหล่านี้จะคมนี่ครับคมเส้น เส้นตำหนิเหล่านี้นะครับมือก็จะคมมากเลยครับแหลมคมเส้นนี้เนี่ยคมกริบเลยเห็นไหมครับเรามาลงกล้องดูเราจะเห็นความงดงาม นี่ครับเห็นไหมครับ แหลมคมใบหน้าเป็นเอกลักษณ์ต้องจดจำให้ได้ครับผม เส้นเหล่านี้คมกริบเลยเห็นไหม นี่ครับโอ้โหงดงามมาก นี่ครับ สุดจะบรรยายนะครับเห็นไหมครับ ความงดงาม ความอลังการนะครับ สุดๆจริงๆครับสุดๆจริงๆต้องบอกว่าสุดๆจริงๆเห็นไหมครับนี่ครับแสงเยอะไปก็ จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเลยต้องแสงแสงไม่เยอะมากนะฮะนี่ความคมของมือ นี่ครับความคมของมือ เส้นเหล่านี้เห็นไหมครับตรงสันมันจะคม นี่ฮะลักษณะตะกรุดที่กลืนไปนี่ครับ สาริกาสองดอกนะพี่น้องครับสวยงามมาก สีอย่างเงี้ย เหลืองๆอย่างเงี้ยเป็นสีของว่านดอกทอง นี่ครับงดงามมากหลวงปู่ทิมองค์นี้ พิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับผม